ทูนกับบอนเหมือนกันไหมมันต่างกันยังไง
บ่เหมือนมันอันมันมันจะมีใหญ่ขาวๆแบบนี้ทูนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
เนี่ย คล้ายๆผักตบชวาเลยเหรอ
นี่ เจ้ากินได้เลยกินดิบได้เลยบ่คัน
ปาดเหรอ
อืมนี่
ชิมดู
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อาจจะได้จริงๆครับ
อืม
นี่ป้าวรชิมนะครับ แล้วแล้วแล้ว
กินกับตำมะขามอ่อนก็ได้
แล้วเรามาทำอะไรกินมาคั่วคือมาผัดเหรอ
เอาเอามาคั่วตำมะเผ็ดแห้งตำอย่างไรคั่วสงุนหน่อยหนึ่งใส่หมู
แล้วใส่นู่นใส่ใบมันด้วยป่ะ
เบอร์บ่ใส่เลย
อ๋อกิน
เขาก็จะมาปอกแบบนี้ออกปอกแบบนี้ออกอืม
อ๋อปอกอย่างนี้แล้วเอาไปหั่นหั่นหั่นแล้วก็กินโอ้แปลกครับ
ไปหั่นเจ้าเอาไปคั่ว
อ่ารายการจะเป็น
อันนี้กินกับตำส้มก็ได้
เขาเลยเรียกว่าอะไรคั่วคั่วทูน
คั่วทูน
เอออันนี้ ภาษาไทยเขาเรียกทูนเหมือนกันหรือเปล่า
บู
ไม่รู้นะ
บูแหละ
แล้วใบนี้เราไปทำอะไรกิน
ใบบ่ค่อยกินกันแหละ
อ่าก็กินเฉพาะตรงนี้นะ
เอากับเอากับตำส้มกับนั่นก็ได้
ต้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมาจากไหนปอจากไหน
อืมอยู่ข้างบ้านเพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าไปดู ครับวันนี้ก็สักแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้เขาเตรียมเครื่องแล้วก็มาดูวิธีการทำ
มันก็เหมือนต้นบอน
คั่วทูน
ก็ทูนเดี๋ยวก็จะปอกแบบ
แบบลาวแท้ๆครับ
เราจะทำคั่วทูน ง่ายๆ
เอ๊ะไอมันคล้ายๆกับผักชวาเลยนะผักชวากินได้ไหม
ได้
เคยทำไหมเคยมาคั่วกินไหมผักชวา
เขากินยอดอ่อนตรงกลางมัน
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องได้ปอกแหละ เพราะมันจะมีตัวแหลมๆขึ้นมา
อืม
เขากินกกไม่ได้หรอกแข็งทำเสือ
อืม อืม
<coughs> กระเป๋า ก็เลาะข้าง
แล้วไงต่อตรงนี้ทิ้งไป
ออกทิ้ง
เอาเฉพาะที่มันอ่อนๆ ตรงกลาง
ที่ออกเพราะไม่ใช่อะไรเพราะมันจะติดฟัน
อืมจริงๆกินได้หมดแล้วเนาะ
ได้หมดแหละขี้เกียจมันต้มอย่างแกงเราก็กินได้หมดแหละ
อันนี้เขาไงเขาเด็ดหรือว่าหั่นนี่
เด็ดก็ได้เด็ดเอาไหมคน เอามือเด็ดเด็ดเอา
แล้ว คั่วทุนก็เราจัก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 
อืม
เอามือหักออกกัน
เนี่ย เอามีดเล่มไปนอนมาค่อย
ไปเฮ็ดมันมุนไหล
อืม
ไม่ต้องเฮ็ดมุนไหล
มุนคืออะไร
ละเอียด
มันละเอียด
หั่นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่หรอก
บ่เด็ดนะซีก็ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เออนี่ครับมาสองคนนะครับ
ซีก็ได้
ใช่
ครบสูตรนะครับ
ที่แม่
ทางป้าวรแล้วก็ลุงพลนะ
เนี่ยเนี่ย อ๋อไม่ต้องเดือดเท่าไม่สวยอย่างนี้ดีกว่า
เออมันบ่สวย
ชิ้นขนาดไหนโอ้มีการทำให้สวยอย่างนั้นด้วยเหรอ
อ่ามันสวยเหมือนเส้น
โอ้เวอร์จริงเลย
<coughs> กับข้าวสวยก็ได้
นี่เป็นอาหารชาววังแล้วเนี่ย
ก็ซอยอย่างนี้
อ๋อให้มันเล็กๆหน่อยนะ
น่ากิน
มีวิธีการทำนะผ่า ผ่าซีเออแล้วก็หั่นไปปึ๊บปั๊บนะนี่ครับวิธีการปอกเขา
หาสีก็ได้ละ
คุยกันไปอะไรกันไปครับวิถีชีวิตชาวบ้านเราไม่ต้องรีบร้อนอะไรครับมื้อเย็นก็
ลุกให้ลุกหน้ามาลุกใส่เสื้อผ้าไปหน้า
นั่งนะเขาวันนี้เข้าไป พี่มงคลก็ไปหว่านปุ๋ยมาครับส่วนป้าวรก็สีข้าวโพด
ไปวางปุ๋ยมา
เย็นก็มา ผัดทูนกิน วิถีชีวิตนะเดี๋ยวลองดู เป็นไงต่อไปเดี๋ยวรู้วิธีทำแล้วนะครับ เดี๋ยวว่ามีโอกาสจะให้ไปดูต้นหรือว่าลอง search ดูนะครับทูนหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ครับ ครัวสะใจครับ มิสเตอร์ฮอสเซียครัวลาวสะใจครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscriber สมัครสมาชิกสมาชิกนะครับก็ Subscribe นะครับจะได้ติดตามกันทุกครั้งที่อัปโหลดนะครับ เพื่อนๆคงจำได้ผมไปเที่ยวที่เชียงขวางแล้วก็ผมซื้อพริกมาเป็นพริกเม็ดใหญ่ที่เขาบอกว่ามีเฉพาะที่เชียงขวางที่ลาวเขาบอกว่าทำอร่อยมากครับจะทำอ่อนหลามทำผัดทำอะไรก็อร่อย เป็นพริกเม็ดใหญ่ๆนะครับเอามาเด็ดนะ ทีนี้เครื่องปรุงนี่ใส่อะไรมั่งเนี่ยมีหอมบัว
หอมแดง
หัวแดงแล้วก็กระเทียม โอ้โหครับนี่ครับ แล้วก็ใส่พริกแห้งเชียงขวางเกลือ
เกลือ ใส่อีกแม่พริกแห้ง
เกลือประมาณนี้ แล้วก็กะปิ
เอาเครื่องใส่คนสวยใส่จะได้ตำแรกง่าย
ปินิดหน่อย
กะปิ กะปิไป กะปิไม่เยอะนะ
ครับเยอะเพราะมันจะเค็ม <laughs> พอหอม
นี่ครับสำหรับทูนประมาณเท่านี้นะครับจะได้กะถูกนะ
เดี๋ยวใส่หมูด้วย
เดี๋ยวจะมีหมู
หมูมาซอย
ซอยไว้ให้เราดูซอยไว้ให้
นี่พริกเชียงขวาง
ละ มาทายแม่แม่มีสิทธิ์เข้าเลย ยืนพอเลย
นี่คือหมู
แล้วก็หมูที่เตรียมไว้เป็นหมูสามชั้นอย่างนี้นะครับให้มันมีมันมันหอมๆนะครับ หลังจากนั้นก็ตำครับเดี๋ยว รู้ว่าทำอะไรบ้างก็ตำให้มันละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็คุยคุยกันไปอะไรไปครับ ข้างนอกก็มีไก่มีเป็ดเดินเล่นไปครับวิถีชีวิตพืชลงไป
เจ้าแล้วก็ใส่เครื่องที่เขาตำเตรียมไว้ลงไป เนี่ยใส่มะเผ็ดเนี่ยก็เจ้าซื้อมานะมะเผ็ดอย่าง
มาเผ็ดเชียงขวาง
มะเผ็ดเสียงขว้างเลย
เชียงขวาง มันจะมันจะเป็นเผ็ดไม่เหมือนกันเหรอมันจะเป็นยังไง
จะเผ็ดนุ่มกว่ามันบ่เผ็ดกระดันกระเดียเหมือนเผ็ดขี้หนูเลย
เออ
เผ็ดอันนี้มันจะเผ็ด เจ็บแล้ว เผ็ดออกนุ่มๆเผ็ดอันนั้นมันจะเผ็ดฮ้อนเหมือนพริกขี้หนู
อืม แต่เผ็ดหอมๆเนี่ยรู้สึกหอมมากเนี่ย แล้วก็ทีนี้ก็ใส่หมูลงไป โอ้หอมดี
กันเลยนี่ไปกิน กันครับ กันกัน คิดว่ามันหอมได้ทีแล้วก็ใส่หมูลงไป
อืมหอมดี หมูประมาณสามขีดนะ จริงๆแค่หมูผัดมะเผ็ดนี่ก็อร่อยแล้วนะ
เจ้า
นี่เรายิ่งใส่ทูนลงไปยิ่งอร่อยมากอ่ะหยิบหยิบทูนมา ขอบใจ
อืมคุณคนล้างหรือยัง
ยังเอาไปล้างก่อน
ไปล้าง
ช่วงนี้นะครับมิสเตอร์รัสเซียว่างๆก็จะมา กลับไปเข้าก่อนแป๊บหนึ่ง ผมชอบครับทำกับข้าว ทำไปกินไปคุยกันไปนี่ครับมันมีความสุขดีครับ มิสเตอร์รัสเซียครัวลาวสะใจนะครับอย่าลืมกด subscriber อันนี้มันขั้นตอนง่ายนะครับ ใครๆก็ผัดได้ผมว่างๆก็ผัดนะป้าวอนก็หยิบใส่ลงไป เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่มากินผัดทูนนะฮะก็คือต้นมันคล้ายๆบอนะครับแต่เขาเรียกว่าทูน เดี๋ยวป้าวรเสร็จก็จะมาผัดต่อเชิญครับเดี๋ยวจะไม่อร่อยผิดสูตรโทษผมได้นะครับ ก็เป็นได้ครับ ตัวครับ อืม
นี่มันจะยอก
อืม วันนี้ไปซื้อน้ำปลานี่มาป้าวรน้ำปลาเขาเรียกเมกาเชฟอ่ะเคยได้ยินชื่อไหม
บอก
มันจะเป็นน้ำปลาเขาว่าน้ำปลาแท้ซื้อมาขวดนึง มีน้ำปลาเฟกเมกาเชฟมาใส่ไหมที่เก็บไป
อ๋อขวดน้อยๆหั่น
เออมันขวด
บ่แม่นบ่แม่นโคตรแถวซื้อ
มันเป็นน้ำปลาแท้อะไรไม่รู้ ผมไปบ้านแล้วก็ พี่สาวบอกว่าเนี่ย มันอร่อยมากผมก็เลยลองซื้อมากินดูเมกาเชฟเดี๋ยววันหน้ามาลองทำกินพรุ่งนี้ว่าจะผัดใส่กะหล่ำปี
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะยอก
ก็ รอแป๊บนึงครับก็มาผัดต่อ จริงๆแล้วปล่อยสักนาทีสองนาทีจะให้มันยวบได้เร็วขึ้น ก็ประมาณหนึ่งนาทีครับ ขั้นตอนนี้อย่าไม่ต้องเร่งไฟมาก
ใส่เครื่องปรุงลงไป
น้ำตาล
นี่ใส่อะไร ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ผัดเมื่อเท่าผัดเมี่ยงทั่วไปหั่นแหละ
อืม
ซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอยลงไป
ก็ น้ำมันหอย โอ้ครับ ไม่ใส่ผงชูรสเลยเหรอ
ไม่ใส่
โอ้โหครับผมมาเผยแพร่ไปแล้ว
น้ำตาล
น้ำตาลทรายนิดนึงครับ
เพราะทูนมันก็จะเห็นคือหวานอยู่แล้ว
ดูนะก็ดูทองใจ
เรียบร้อยครับ ผัดทูนครับวันนี้ผมคงจะลองลองชิมสักหน่อย ดูเหมือนกับว่ามันจะอร่อย
หน้าตาอย่างนี้แหละผัดทูนคั่วทูน
นะ
สงุนเหรอ
คั่วทูนใส่วะไม่อีปุ่งไม่ค่อยใส่
ใส่วุ้นเส้นด้วยเหรอ โอ้ไม่รู้เนี่ยเราหยิบวุ้นเส้นมาหน่อยเจ้า
ใส่
เพิ่งรู้นะครับใส่วุ้นเส้นด้วยยี่ห้ออะไรเนี่ยวุ้นเส้นมียี่ห้อไหมหรือไม่ยี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้อยังก็ได้
วุ้นวุ้นเส้นสด ต้องแซ่เนาะวุ้นเส้นสด
เป็นวุ้นเส้นสดเหรอ
เราจะจอมลอมกันยันทูนไปสุก ผมทูนยอกก่อนก่อนเราจะใส่เราก็คนๆแล้วก็ปรุงเลย
เราต้องใส่ความสามัคคีลงไปนะครับในครอบครัว
อืมเรียบละ
เวอร์จริงๆครับมิสเตอร์เซีย อ่ะไงต่อ
ก็ยังกินดิบซ้ำเลยบางคน
ก็กินดิบกับตำมะขามมื้อหน้าอีตำมะขามอ่อนใส่เลยเนาะ
นะ
เออแต่มาข้าม
นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยต้องใส่วุ้นเส้นถ้าผัดทั่วไปไม่ต้องใส่วุ้นเส้นเลย
ใส่ ก็ใส่
ขอถามว่าไอ้ ผัดทูนเนี่ยมันเป็นของลาวหรือของหลวงพระบางหรือว่าทางชัยยะหรือว่าเพิ่งมาหัดที่นี่
บ่ลาวเข้าผัดกันลาวใส่กระผัดเหมือนกันแหละแล้วแต่ว่า ทูนนี่นะแกงก็ได้ผัดก็ได้แล้วแล้วแต่ว่าเพิ่นจีผัดใส่หยังแด
อืมครับ
สูตรของเพิ่น
พอเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็พอใส่วุ้นเส้นไปแป๊บหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อย วันนี้นะครับผมมิสเตอร์เซียจะลองชิมผัดทูน ให้ดูด้วยนะครับจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงครับอร่อยไม่อร่อยก็ว่าไปตามนั้นนะครับไม่ต้องรักษาน้ำใจกัน
โอเค
อันนี้ของลุงพลจะลองชิมดูครับ เป็นยังไง ลองเล่าสู่กันฟังรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อื้อหือ
มันเปรี้ยวมันหวานมันมันมันเค็ม
ใส่ไปเอา
มันมันหอมหอม
หอมๆแล้ว แล้วทูนมันเป็นไงนุ่มไหม
มันนุ่มๆอืม
นี่ป้าวรลองชิมดูครับ
นุ่ม
อร่อยไหม
นึบนึบอร่อย
เดี๋ยวผมมิสเตอร์เซียจะลองชิมดูบ้างนะครับให้
แซ่บเผ็ดน้ำ
นางนาดีถ่ายให้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้ลองชิม
ทูน
ทูนนะครับนี่ครับลองชิม จริงๆมันชิมได้สองแบบนะครับกินกับข้าวก็ได้หรือว่ากินเปล่าๆครับผมจะ ลองชิมเปล่าๆใส่ข้าวนิดๆนะครับ กับข้าวเนี่ยผมชอบที่จะกินใส่ข้าวมันรู้สึกว่ามันจะลดความเค็มลงไป อืม อืม อืม
อันนี้มัน
อร่อยครับ ขอพูดหน่อยกันมันรสชาติมันยังไงกินเน้นตรงทูนนิดนึงครับ อืม
นุ่มๆกรุบๆ
มันนุ่มๆกรุบๆออกรสหวานนิดๆอร่อยครับถูกใจมาก
อะไรปะ
แล้วก็จะให้ดีนะครับผมมีซุปมื้อในหลังๆเนี่ยผมชอบมีพริกคั่วด้วย เวลากัดลงไปฮะ
นุ่ม
อืมมันจะเผ็ดกำลังดีครับ สุดยอดครับ อืมเยี่ยม